สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เวนโดมนะคะแอนก็จะมาทำความสะอาดก่อน อันดับแรกนะคะ ก็จัดที่ให้เรียบร้อยนะคะเข้าที่เข้าทาง เข้าหลักเข้ามุม จัดที่เสร็จเราถึงจะกวาดนะทุกคน ถู แล้วก็กวาด นี่ก็เสียบน้ำพุ เสียบปลั๊กน้ำพุนะคะ กวาด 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 เราจะเปิดเป็นไหม เปิดเป็นไหม มันไปทางไหนเนาะพี่น้อง ปาด เปิดไม่เป็น สะอาดสะอ้านนะจ๊ะ กวาดเสร็จแล้วจัดเสร็จแล้วมันก็จะสะอาดสะอ้าน นะคะ เดี๋ยวเราจะกวาดไปลงรู นะคะ ไม่ใช่ลงร่องหน้าต่างนะคะ มันจะมีรูอยู่ มันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะคะ FC กวาดลงได้ ไม่ใช่ร่องหน้าต่างเลย นี่ค่ะตรงนี้มันจะมีรู ลงไปข้างล่าง นี่ ไงสะอาดสะอ้านเลยนะคะ กวาดแล้ว ระเบียบเรียบร้อย ดาด้าฉันเปิดประตูไม่ได้ เปิดประตูไม่เป็นทำยังไงจ๊ะ หมุนไปทางไหนน่ะ นะคะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วโล่งสะอาดสะอ้านกันเลยนะคะ โต๊ะอะไรก็เช็ดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่นะคะ วันนี้เวนโดมนะคะ แต่ว่าประตู <laughs> เปิดไม่เป็นนะคะเปิดไม่เป็น นะ ขอบคุณ FC นะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะแอน เฟมิลี่นะคะ ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ วันนี้จะทำอะไรเนาะ เดี๋ยวเราไปดูลุงเสือที่พี่น้อง
ก็สุกเนาะ
นะคะเดี๋ยวรอกินต้มปลาเนาะ
เออย่าพี่ต้มปลาอยู่
ทำงานทำงาน ลุงช่างก็ไปขนตู้เย็นกับจ่าเอ็มก่อน
อ๋อ
จ้ะเดี๋ยวกลับมาก็ค่อยมาลุยงานเนาะ
ไปซื้อหรือว่าไปขน
ไปเอาตู้เย็นที่ซ่อม
อ๋อ
จ้ะ พอดีลุงก็ชวนว่าใครจะไปด้วยนะคะแต่ว่าเพื่อนๆก็ไม่ได้ไปแอดแอนก็เวนโดมเนาะก็ไม่ได้ไป
เออ
เพราะว่าต้องทำความสะอาดเวรตัวเองเนาะ นะคะ
ดาด้าไม่ได้ตั้งตัว วันนี้มีปลูกต้นไม้ด้วยเพื่อนจะไปป้ลูกต้นไม้
<laughs> โอ โหปลูกแล้ว
ยัง
อ้าว เรื่องงามยามดีตอนไหน
ตอนนี้แหละ
เอ้าจะ9 โมงเอาเลิกตอน9 โมงไหม
เออเพราะว่า
ไปปลูกเลยตอนเลิก9 โมงดีมากเลย
ลงมาดูก่อนว่าเพื่อนๆมีอะไรทำไหมนะก็เลยลงมาดูก่อน
อ๋อ จ้ะ
มีน้อย มาทางนี้
<laughs>
มาดูลุงเสือทำอะไร
ลุงเสือดัดเหล็ก
เออ เมื่อคืนนี่ไปนอนยางเหมือดมือเป็นจะได้ลุงเสือ
ปวดอยู่นั่นแหล้ว
เนี่ย ฮะ
ปวดอยู่เด้
ปวดก็เก้าบ่
อืม
ไปได้อยู่บ่เนาะ
อืม อ่ะ
ดัดเหล็กดัดเหล็ก
ลุงก็ให้ทุกคนมาช่วยลุงเสือเข้าแบบ นะคะโอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะติดตามชมคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ